สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเอ่อทฤษฎีการลงทุนดีๆ อย่าง เอ็ม พี ที หรือ Modern Portfolio Theory เนี่ยทำไมพอเอามาใช้จริง เอ๊ะ มันดูเหมือนไม่ค่อย work เท่าไหร่ เวลาเราสร้างพอร์ตลงทุนกันจริง ๆ
สวัสดีค่ะ อืม ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับ ในบทที่ หก การสร้างพอร์ตโฟลิโอจากหนังสือจิตวิทยาการลงทุน มาดูกันว่า ไอ้เจ้าจิตวิทยาเนี่ย มันทำให้การตัดสินใจของเรา มันเอ่อเบี่ยงเบนไปจากทฤษฎี เอ็ม พี ที ได้ยังไง
ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากให้เข้าใจว่าทำไมพอร์ตที่เราสร้างๆกันเนี่ยเอ่อมันถึงมักจะไม่ใช่พอร์ตที่ดีที่สุดตามทฤษฎีนะคะ
ใช่ครับ เพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจลงทุนได้ดีขึ้นนั่นเองเอาล่ะครับ เริ่มกันที่ตัวทฤษฎีก่อนเลย เอ็ม พี ที ของ Harry Markowitz เนี่ย หลักๆ มันคืออะไรครับ
ค่ะ คือ เอ็ม พี ที เนี่ยหัวใจสำคัญเลยนะคะ คือเขาไม่ได้มองสินทรัพย์แต่ละตัวแยกกัน แต่จะดูว่าสินทรัพย์ต่างๆ ที่เราจะเอามาใส่ในพอร์ตเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันยังไง โดยเฉพาะเอ่อการเคลื่อนไหวของราคาหรือที่เรียกว่า correlation นะคะ
อ๋อ correlation
ใช่ค่ะ แนวคิดก็คือว่าเราสามารถสร้างพอร์ตที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดนะสำหรับความเสี่ยงระดับหนึ่งที่เราโอเคยอมรับได้ หรือไม่ก็ลดความเสี่ยงให้ต่ำสุดไปเลยสำหรับผลตอบแทนที่เราอยากได้ โดยการรวมสินทรัพย์ที่ราคามันเออไม่ได้เคลื่อนไหวไปทางเดียวกันเป๊ะๆหรืออาจจะสวนทางกันเลยก็ได้ค่ะ เพื่อลดความผันผวนของพอร์ตโดยรวม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าเอ่อ เอ็ม พี ที ไม่ได้ให้เราเลือกแค่ดาวเด่นแต่ละตัว แต่ให้สร้างทีมสินทรัพย์ที่มันทำงานด้วยกันได้ดี ช่วยลดความเสี่ยงภาพรวม
ถูกต้องเลยค่ะ
แต่ทีนี้ทำไมล่ะครับ ในโลกจริงทำไมมันไม่ค่อยเป็นไปตามทฤษฎีนี้เลย
นั่นสิคะ ก็เพราะว่ามันมีเรื่องเอ่ออคติทางพฤติกรรมเข้ามาเกี่ยวเยอะเลยค่ะ จำเรื่องระบบบัญชีในสมองหรือ mental accounting ที่เราคุยกันคราวก่อนได้ไหมคะ
อ๋อ ครับครับจำได้ครับ ที่ว่าเราชอบแยกเงินเป็นส่วน
ใช่ค่ะ คนเรามักจะมองการลงทุนแต่ละอย่างแยกส่วนกันไปเลย เหมือนเก็บเงินไว้ในกล่องคนละใบ เป้าหมายใครเป้าหมายมัน ไม่ได้มองเออภาพรวมของพอร์ตทั้งหมด ซึ่งอันเนี้ยแหละค่ะที่มันขัดกับหลัก เอ็ม พี ที เลยที่เขาเน้นภาพรวมและความสัมพันธ์
ๆ อือหือ ชัดเลยครับ การมองแยกส่วนนี้เองที่ทำให้เราเอ่อละเลยการกระจายความเสี่ยง ที่จริง ๆ แล้วมันควรจะเป็นตามหลัก เอ็ม พี ที แถมแถมแถม หลายคนก็ยังชอบลงทุนในอะไรที่มันคุ้นเคยหรือที่เคยได้กำไรดีๆ มาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดก็ได้นะ ถ้ามองในแง่การสร้างพอร์ตภาพรวม
ถูกต้องค่ะ มีงานวิจัยเยอะแยะเลยนะคะ ที่ชี้ว่าแม้แต่มืออาชีพเองก็ยังเอ่อพลาดเรื่องนี้ได้เหมือนกัน แล้วผลที่ตามมาก็คือสิ่งที่เรียกว่าพอร์ตที่ไม่มีประสิทธิภาพ หรือ inefficient portfolio นะคะ
ไม่มีประสิทธิภาพหมายถึงยังไงครับ
ก็หมายความว่าพอร์ตนั้นนะคะอาจจะเอ่อเสี่ยงสูงเกินไปเมื่อเทียบกับผลตอบแทนที่คาดหวัง หรือไม่ก็ได้ผลตอบแทนต่ำกว่าที่ควรจะเป็นเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่รับไป นอกจากนี้ค่ะ มันก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่เอ่อสะท้อนพฤติกรรมจริงได้ดี คือพีระมิดการสร้างพอร์ตโฟลิโอเชิงพฤติกรรมของเชฟเฟรนกับสแตทแมน
พีระมิด อืม น่าสนใจครับ เป็นยังไงครับ
ค่ะ เขาจะแบ่งพอร์ตเป็นชั้น ๆ ตามเป้าหมายนะคะ เช่น ชั้นล่างสุดเลยก็เพื่อความปลอดภัยชัวร์ๆชั้นกลางก็อาจจะเอ่อสำหรับเป้าหมายระยะกลาง ส่วนชั้นบนสุดก็อาจจะแบบเก็งกำไรเสี่ยงสูงหน่อย
อ๋อ ดูเหมือนจะ make sense นะครับในทางจิตวิทยา
ใช่ค่ะ แต่ปัญหาก็คือการแบ่งเป็นชั้น ๆ แบบนี้เนี่ยมันมักจะทำให้การกระจายความเสี่ยงโดยรวมเอ่อมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรตามหลัก เอ็ม พี ที แล้วพอร์ตก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรจะเป็นอยู่ดี
นึกภาพออกเลยครับ ตัวอย่างชัดๆเลยก็น่าจะเป็นเอ่อพนักงานที่ชอบซื้อหุ้นบริษัทตัวเองเยอะๆ ในแผนสะสมทรัพย์หรือ สี่ศูนย์หนึ่งเค ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนั้นตัวอย่างคลาสสิกเลย หรือ naive diversification
แบบทื่อ
ค่ะ หรือบางทีก็เรียกว่ากฎ หนึ่ง เอ็น นะคะ ก็คือเอ่อแบ่งเงินลงทุนเท่า ๆกันไปเลยในทุกตัวเลือกที่มีให้
อ๋อ แบบว่ามี ห้า กองทุนก็ลงไปเลยกองละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องคิดมาก
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลยง่ายดี แต่ว่าเออมันมักจะได้พอร์ตที่ไม่สมดุลแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่ เช่น ถ้าเกิดว่าแผนลงทุนนั้นดันมีกองทุนตราสารหนี้ให้เลือกเยอะกว่าประเภทอื่น เราก็อาจจะกลายเป็นลงทุนในตราสารหนี้มากเกินไป โดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับอืม
สรุปง่ายๆก็คือ เอ็ม พี ที เนี่ยเขาให้กรอบการสร้างพอร์ตที่เป็นระบบมากๆนะคะ เน้นความสัมพันธ์ เน้นการกระจายความเสี่ยงภาพรวม แต่ว่าพฤติกรรมจริง ๆ ของเราเนี่ยทั้งเรื่อง mental accounting ความคุ้นเคย หรือไอ้การแบ่งเงินง่ายๆแบบ หนึ่ง เอ็น เนี่ยมันมักจะเข้ามาเอ่อขัดขวางกระบวนการนี้อยู่เรื่อยๆ เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกกันวันนี้ก็คือว่า เราต้องตระหนักให้ได้ครับ ถึงช่องว่างระหว่างทฤษฎีกับพฤติกรรมจริงของเรา ซึ่งไอ้พฤติกรรมจริงเนี่ยมันมักจะพาเราไปสร้างพอร์ตที่เอ่อเสี่ยงเกินไป หรือไม่ก็ผลตอบแทนน้อยไปหน่อย
ใช่ค่ะ
การรู้เท่าทันอคติตัวเองนี่แหละครับ น่าจะเป็นก้าวแรกเลยที่จะช่วยให้เราตัดสินใจลงทุนได้ดีขึ้น
การเข้าใจตัวเองนี่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ถึงจะนำไปสู่การสร้างพอร์ตที่ดีขึ้นได้จริง
เอาละครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันเล่น ๆ นะครับ คือนอกจากการเลือกสินทรัพย์แล้วเนี่ย ลองคิดดูสิครับว่า ไอ้รูปแบบการนำเสนอตัวเลือกการลงทุนให้เราเนี่ย เช่นลำดับที่มันโชว์ขึ้นมา หรือว่าจำนวนตัวเลือกที่มีให้เลือก มันอาจจะมีผลต่อการตัดสินใจของเราได้มากน้อยแค่ไหน
ๆ อืม ก็น่าคิดนะคะ
ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อมาคุยกันเรื่อง น่าสนใจจากหนังสือจิตวิทยาการลงทุนนะครับ บทที่ เจ็ด เลย
ค่ะ
บทนี้เขาพูดถึงเอ่อกับดักทางความคิด สอง อย่างที่มักจะส่งผลกับการลงทุนของเราโดยไม่รู้ตัวเลย
อืม
คือความเป็นตัวแทนหรือ representativeness กับความคุ้นเคย familiarity
ค่ะ สองอย่างนี้สำคัญมาก
ใช่ครับ เป้าหมายวันนี้คืออยากจะเข้าใจว่า เออ อคติพวกนี้มันทำงานยังไง แล้วมันกระทบการเลือกหุ้นเลือกกองทุนของเรายังไงบ้าง โอเค เรามาลองแกะเรื่องนี้กันดูครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าอคติพวกนี้นี่มันเหมือนเป็นทางลัดของสมองนะคะ
อืม
ช่วยให้เราตัดสินใจเร็วขึ้น แต่ว่าเอ่อบางทีมันก็พาเราไปผิดทาง
ใช่ใช่
ไปสู่ข้อสรุปที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผล หรือบางทีก็ทำให้พลาดโอกาสดีๆ ไปเลยค่ะ
งั้นเราเริ่มที่ความเป็นตัวแทนก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
หลักการมันคือแบบว่า สมองเรามักจะตัดสิน โดยดูว่าสิ่งนั้นๆ มันดูเหมือน หรือเป็นภาพแทนของสิ่งที่เราคิดว่าดี หรือเคยสำเร็จมาแล้ว
อืมอืม
โดยอาจจะไม่ได้ดูข้อมูลลึกๆ จริง ๆ จังๆ เลย
ก็คือการด่วนสรุปจากภาพลักษณ์ภายนอกหรือว่าเทียบกับเอ่อต้นแบบที่เรามีอยู่ในใจใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นึกภาพออกเลย เหมือนเวลาเราไปเลือกซื้อทุเรียน
อ๋อ ค่ะค่ะ
เห็นลูกสวยๆ เปลือกดีๆ ก็คิดไปแล้วว่า เฮ้ย นี่แหละตัวแทนทุเรียนอร่อยแน่
ใช่ค่ะ ดูดีมีชาติตระกูล
ๆ แต่พอซื้อมาผ่า อ้าว เนื้ออาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะเราตัดสินแค่จากสิ่งที่เห็น ไม่ได้เช็คละเอียด
ในโลกการลงทุนนี่เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ นักลงทุนมักจะติดกับดักนี้ คือพอเห็นหุ้นหรือกองทุนที่แบบว่าผลงานในอดีตดีมากๆ โดดเด่นมาเลย
ครับ
ก็อาจจะสรุปไปเลยว่า เนี่ยแหละคือตัวแทนของการลงทุนที่ดีเยี่ยม แล้วมันก็จะดีต่อไปเรื่อยๆ ในอนาคต
อืม ซึ่งอันตรายเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ อันตรายมากเพราะอาจจะลืมดูไปว่า เอ๊ะ ราคาตอนนี้มันอาจจะแพงเกินพื้นฐานไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าปัจจัยพื้นฐานมันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว
เหมือนเราเห็นภาพความสำเร็จในอดีต แล้วก็ทึกทักเอาว่าอนาคตต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ นะคะ คือ อคติความเป็นตัวแทนนี่แหละ ที่ทำให้เรามักจะมองข้ามปรากฏการณ์สำคัญอย่าง mean reversion
Mean reversion การกลับสู่ค่าเฉลี่ย
ถูกต้องค่ะ คือการที่ผลลัพธ์มันมักจะวิ่งกลับไปหาค่าเฉลี่ยของมันเอง พูดง่ายๆก็คือ หุ้นที่เคยดีมากๆมากๆ แบบสุดโต่งไปเลยเนี่ย มันก็มักจะมีแนวโน้มที่จะแผ่วลง
อ๋อครับ
ในขณะที่หุ้นที่เคยแย่มากๆ ก็อาจจะฟื้นตัวกลับมาได้ การที่เราไปยึดติดกับภาพตัวแทนที่ดีในอดีตเนี่ย อาจจะทำให้เราไปซื้อหุ้นตอนที่มันแพงสุดๆแล้ว หรือว่าพลาดโอกาสจากหุ้นที่มันกำลังจะฟื้นตัวค่ะ
ชัดเจนเลยครับ อันนี้น่าสนใจมาก ทีนี้มาดูอีกตัว อคติความคุ้นเคยหรือ familiarity bias กันบ้าง อันนี้เอ่อดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะ
ค่ะ
คือเรามักจะชอบเลือกสิ่งที่คุ้นเคย รู้สึกสบายใจ มากกว่าสิ่งใหม่ ๆ ที่ไม่คุ้นเคย ถึงแม้ว่าไอ้สิ่งใหม่นั้นมันอาจจะดีกว่าก็ได้
ใช่เลยค่ะ มันเป็นความรู้สึกปลอดภัยใน comfort zone ของเรา
เอาจริงๆนะ ผมก็เป็นบ่อย เรื่องเลือกร้านอาหารเนี่ย ร้านเดิมๆตลอด
เหมือนกันเลยค่ะ หัวเราะเบาๆ ในการลงทุนอาคารนี้มันจะแสดงออกมาชัดๆ เลยในรูปแบบที่เรียกว่า home bias
Home bias
ใช่ค่ะ คือนักลงทุนมักจะทุ่มเงินลงทุนในตลาดหุ้นบ้านตัวเองประเทศตัวเองมากเกินไป
อ๋อ เพราะคุ้นเคยกับบริษัทในประเทศมากกว่าอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ รู้สึกว่ารู้จักดี ทั้งที่จริง ๆ แล้วตามหลักการเนี่ย การกระจายการลงทุนไปต่างประเทศด้วย มันจะช่วยลดความเสี่ยงได้ดีกว่า
เข้าใจได้เลยครับ มันรู้สึกใกล้ตัวกว่า
แล้วก็มีอีกรูปแบบที่น่ากังวลเหมือนกันค่ะ คือพนักงานลงทุนในหุ้นของบริษัทตัวเองมากเกินไป
อ้อ อันนี้ก็เพราะความคุ้นเคยอีก
ใช่ค่ะ เพราะรู้สึกคุ้นเคย แล้วก็อาจจะเชื่อว่าตัวเองน่ะรู้ดีกว่านักลงทุนข้างนอก
อืมอืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วนี่คือการสร้างความเสี่ยงแบบกระจุกตัวมาก ๆ เลยนะคะ มีกรณีศึกษาที่ดังมากอย่างเอนรอน
อืม
จำได้ไหมคะ
จำได้ครับที่ล้มละลายไป
ใช่ค่ะ ตอนนั้นพนักงานสูญเสียทั้งงาน แล้วก็เงินออมที่ลงทุนในหุ้นบริษัทตัวเองไปพร้อม ๆ กันเลย เป็นบทเรียนราคาแพงมาก ๆ ที่ชี้ให้เห็นว่าการไม่กระจายความเสี่ยงมันอันตรายแค่ไหน ซึ่งมันขัดกับหลักพื้นฐานของทฤษฎีพอร์ตโฟลิโอสมัยใหม่เลยค่ะ
โห น่ากลัวจริง ๆ ครับ ฟังแล้วแบบ แล้วถ้าเกิดว่าอคติสองอย่างนี้มันมาทำงานร่วมกันล่ะครับ ความเป็นตัวแทนกับความคุ้นเคย ผลจะเป็นยังไงครับ
โอ้โห ยิ่งเสริมพลังกันเลยค่ะทำให้การตัดสินใจมันผิดพลาดได้ง่ายขึ้น แล้วก็อาจจะรุนแรงขึ้นด้วย
พอนึกภาพตาม ถ้ากลับไปเรื่องร้านอาหาร ถ้าร้านประจำที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว familiarity ดันเป็นร้านที่คนแน่นตลอดเวลาด้วย ดูเป็น representativeness ของร้านอร่อยดี
ใช่ค่ะ
มันก็ยิ่งตอกย้ำให้เราแบบไม่กล้าไปลองร้านใหม่ ๆ เลย ทั้งที่ร้านใหม่อาจจะดีกว่าจริง ๆ ก็ได้นะ
ใช่เลยค่ะ ภาพเดียวกันเลย ในการลงทุนก็เหมือนกัน พนักงานที่คุ้นเคยกับบริษัทตัวเองอยู่แล้ว familiarity พอเห็นว่าผลประกอบการในอดีตดีมาก ๆ หรือราคาหุ้นเคยขึ้นเยอะ ๆ representativeness ก็ยิ่งมั่นใจ
มั่นใจมาก
ทุน โฟร์โอวันเค ในอเมริกาเขาชี้ชัดเลยนะคะว่า พนักงานที่ลงทุนในหุ้นบริษัทตัวเองเยอะ ๆ เนี่ย ไม่ได้สร้างผลตอบแทนที่ดีไปกว่าคนที่เขากระจายการลงทุนอย่างเหมาะสมเลยค่ะ
โห จริงเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ เหมือนกับว่าอคติสองตัวนี้มันเป็นพลังเงียบๆที่คอยชี้นำการตัดสินใจของเราไปเรื่อยๆทำให้เราอาจจะประเมินสถานการณ์ผิดไป
อืม
หรือยึดติดกับความเชื่อเดิมๆจนพลาดโอกาสดีๆ ไปได้
ประเด็นหลักเลยนะคะก็คือ การที่เรารู้ตัวว่ามีอคติพวกนี้อยู่เนี่ย เป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
การตระหนักรู้
ใช่ค่ะ การตัดสินใจลงทุนที่ดีจริง ๆ มันควรจะอยู่บนพื้นฐานของการวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นกลาง มองไปข้างหน้า ไม่ใช่แค่ความรู้สึกคุ้นเคยหรือภาพจำดีๆ ในอดีต การที่เราเปิดใจศึกษาแล้วก็กระจายการลงทุนไปในสินทรัพย์ หรือตลาดที่เราอาจจะไม่คุ้นเคย แต่ว่ามันมีปัจจัยพื้นฐานรองรับ มีศักยภาพจริง ๆ อันนี้ล่ะค่ะ คือหัวใจของการสร้างพอร์ตการลงทุนที่มีประสิทธิภาพในระยะยาว
เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ มีคำถามสำคัญที่น่าจะลองกลับไปคิดต่อนะคะ
ครับ
คือไม่ใช่แค่เรื่องลงทุนอย่างเดียว ลองสำรวจการตัดสินใจอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเราดูสิคะ ว่ามีเรื่องไหนบ้างที่เราอาจจะกำลังปล่อยให้ความรู้สึกคุ้นเคย หรือภาพลักษณ์ที่มันดูเหมือนจะใช่ เข้ามามีอิทธิพลเหนือเหตุผล โดยที่เราอาจจะไม่เคยเอะใจเลยก็ได้ค่ะ